ป๋อณัฐวุฒิเผยข่าวช็อกนะครับ เอ๋พรทิพย์ป่วยมะเร็งปอด วันนี้นะฮะมีข่าวที่ทำให้วงการบันเทิงสะเทือนใจ เมื่อเอ๋พรทิพย์นะฮะภรรยาของพระเอกชื่อดังป๋อณัฐวุฒิสกิดใจ ถูกเปิดเผยว่าเธอกำลังเผชิญกับโรคร้ายนะฮะมะเร็งปอด โดยขณะนี้อยู่ในกระบวนการรักษาอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับพี่ป๋อณัฐวุฒิก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านใน ไอ จี ส่วนตัวนะครับเป็นภาพของพี่เอ๋พรทิพย์ขณะอยู่ในโรงพยาบาล พร้อมข้อความเปิดเผยว่าเธอกำลังป่วยเป็นมะเร็ง และกำลังเข้ารับการรักษาอยู่ ในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวี พี่หนุ่มกรรชัยนะฮะก็ได้ยืนยันว่าข่าวที่เอ๋พรทิพย์ป่วยเป็นมะเร็งปอดนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่การสร้างคอนเทนต์แต่อย่างใด โดยระบุว่าเท่าที่ทราบมาคือเป็นเรื่องจริงเขาป่วยจริงๆเพียงแต่ว่ากระบวนการรักษาเป็นยังไงเดี๋ยวรอทางพี่ป๋อออกมาพูดเองดีกว่าทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรหัวหน้าศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านการแพทย์แม่นยำศูนย์จีโนมิกศิริราชนะฮะก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน X ว่ามะเร็งปอดในคนไม่สูบบุหรี่โดยเฉพาะผู้หญิงชาวเอเชียกำลังพบบ่อยขึ้นและมีความสัมพันธ์กับมลพิษทางอากาศเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะสำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของพี่เอ๋พรทิพย์และแนวทางการรักษาพี่ป๋อมีกำหนดแถลงข่าวในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้เพื่อให้ข้อมูลที่ชัดเจนและตอบข้อสงสัยของแฟนๆทางพีนิวนะครับก็ขอให้พี่เอ๋เข้มแข็งและผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยดีและขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสกิดใจทุกคนด้วยนะครับหากเพื่อนๆหรือคนใกล้ตัวนะฮะมีอาการที่น่าสงสัยเช่นไอเรื้อรังเจ็บหน้าอกหรือหายใจลำบากอย่าละเลยนะครับควรปรึกษาแพทย์เพื่อการวินิจฉัยและรับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็เช่นเคยฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องข่าวพีนิวกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ